อ่า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คิดว่าจะทำอีกสักหนึ่งเรื่องไหมครับ นับถอยหลัง
ก็เอาจริงมันอีกกี่ปีนะสามปีเนาะผมคิดว่าสามปีอาจจะ ถ้าถามวันนี้ผมยังไม่ทำเพราะว่าเหนื่อยแล้วอยากพักนะครับ แต่ว่า ถ้าในอีกสามปีข้างหน้ามันเกิดอะไรที่ที่สำคัญจริงๆน่าสนใจจริงๆมันอาจจะมีแรงที่ทำให้เราแบบสามารถแบบจับกล้องแล้วก็ไปไปถ่ายได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าก็ถ้าส่วนตัวคือ มันก็คงไม่ใช่สารคดีติดตามพรรคการเมืองอีกแล้วอะฮะเออมันคงเป็นในพูดถึงการเมืองในลักษณะอื่นอืมซึ่งตอนนี้ก็มีไอเดียอยู่นิดหน่อย
อย่างประเด็นหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม ถ้าหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้ยังไม่ได้มีคิดว่าจะต้องทำนะครับอืมครับ ผมอ่าตอบตามตรงผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อเสรีภาพในการแสดงออกของประเทศไทยในเรื่องนี้ยัง ยังไม่อนุญาต